อันนี้เป็นการแนะนำนะครับเวิร์กช็อปเพื่อที่จะพรุ่งนี้นะครับ ในการทำกิจกรรมฐานลายไทยนะครับ เราก็จะมีกระดาษแบบนี้เป็นแม่แบบลาย เราก็จะต้องแจกให้เด็กนะครับ แล้วก็บอกว่า เรา จะต้องใช้มือซ้ายจับ นะครับ บริเวณกระดาษไม่ให้ขยับ และมือซ้ายก็ต้องอยู่อย่างนี้เลยจนกว่างานจะเสร็จนะครับ โดยที่ว่าถ้ายังไม่เสร็จแล้วขยับลายมันจะเส้นมันจะไม่ต่อกันนะ พอจับอย่างนี้ปุ๊บมือขวาเราก็ใช้ปากกาลูกลื่น หรือสิ่งที่ขีดได้เนี่ย ค่อยๆขีด ตามไป น่าจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ถ้าตั้งใจทำ ก็จะได้ลวดลายออกมา บนกระดาษเราเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะต้องสังเกตด้วยว่า เส้นบริเวณไหนเราขีดไปแล้ว เส้นบริเวณไหนเรายังไม่ได้ขีดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลา <coughs> ในการ มาขีดซ้ำไปเรื่อยๆนะ เสียเวลา เราก็ขีดไปเรื่อยๆ ขีดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไม่ มือซ้ายเราต้องให้กระดาษอยู่อย่างนี้นะครับ กระดาษอยู่อย่างนี้ เราขีดไปเรื่อยๆ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ มือซ้ายจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่เสร็จนะครับ ยังห้ามขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ปลายดินสอปลายปากกาเนี่ยขยับตามเส้นที่มีแม่แบบได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นการฝึกสมาธินะครับของเด็กๆ เมื่อขีดเสร็จแล้วก็จะมีอย่างนี้ ตรงนี้แสดงว่ายังไม่ได้ขีด เราขีดมานี่ปุ๊บตรงไหนไม่ขีดก็ ขีดไป นะครับ ก็เปิดดูได้อย่างนี้แต่มือซ้ายเราจะไม่ขยับ นะครับ เพื่อไม่ให้ลวดลายนะ ผิดพลาดนะครับ อย่างนี้ก็เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็ให้เด็กๆเนี่ยคืนกระดาษใบนี้มาให้เราเพื่อที่จะใช้ ใน ฐานกลุ่มต่อไปนะครับ เราก็บอกให้เด็กเนี่ยตัดเส้นตาม รอยดินสอที่ปรากฏอยู่บน กระดาษนะครับ ที่เขาได้ทำดราฟไว้นะครับ ก็จะกินเวลาไปอีกประมาณสัก 10 นาที ไม่ต้องรีบนะครับ บอกให้เด็กๆเห็นเส้นเห็นร่องรอยแล้วตัดให้ตั้งใจนะครับ เราอาจจะเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ ประกวดกันนะครับ รูปไหนดีที่สุด ตัดเส้นแบบนี้นะครับ เด็กๆทุกคนทำได้นะครับ แต่ต้อง มีความตั้งใจมีสมาธินะครับ ห้ามขยับมือนะครับ ห้าม ขยับมือซ้ายอย่างเดียว มือขวาขยับขีดได้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นลาย ถ้าไม่มีปากกาตัดเส้นแบบนี้ หมึกดำก็ให้ใช้ปากกาอะไรก็ได้ ปากกาแดงก็ได้นะครับ ปากกาน้ำเงินนะ ขีดไปให้เส้นมันเข้ม ขึ้นมา นี่นะครับ ก็ต้องดูมันก็จะเสร็จได้นะครับ ขีดตามเส้นรอยอันนี้ไป นะครับ ก็ใช้เวลาโดยประมาณ อย่างผมเขียนเนี่ยก็แค่ 4-5 นาที แต่ว่าเด็กๆน่าจะช้าให้ช้าไม่ต้องรีบนะครับ เราจะมีการ ดูงานนะครับ ให้ถ้ามันเหลือเวลาก็ลงระบายสีก็ได้